สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB หนึ่งพัน RS ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง เก้าพัน กิโลเมตรแท้ เป็นรถใช้มือเดียวมาเพราะว่าของแต่งครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ มาดูครับ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน หน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วน กรอบเรือนไมล์นะครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันครับ ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติ กุญแจชิปครบ สอง ดอกนะ นี่ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตเลย แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยเดิมนะครับ เป็นแลกเกอร์เดิม สวยใสจริงๆครับ ตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับคันนี้แฮนด์เป็นนี่ครับแฮนด์เดิมแต่ว่าใส่บาร์แต่งจากโมโตโวไปด้วย นี่ครับประกับไฟฟ้าเดิม ตัวอักษรไม่มีเรือนราง ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มปลายแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิมครับ มือเบรกเดิม ไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกทั้งสองฝั่ง ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่งครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนราง ชุดสีถังเดิมครับ เป็นสีดำเงานะครับ ฝาถังเดิมสวยครับ ไม่มีรอยเลยฮะคันนี้ ให้ดูด้านในดีกว่า นี่ครับ สวยใสเหมือนใหม่ ไม่มีคราบสนิมนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้โห กริปครับคันนี้ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังนะครับต้องบอกว่าไม่มีรอยขนแมว ไม่มีบุบและลักยิ้มสติ๊กเกอร์กันรอยถังเป็นคาร์บอนแท้มีมาให้ด้วยครับเบาะนั่งเป็นหนังเดิม ไม่มีขาดไม่มีรูเลยนะครับคันนี้ครับ มาด้านหน้าครับ มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่จาก OLDMAN นะครับ พร้อมขายึดสแตนเลสแบบแข็งแรงมากๆ โคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยนะฮะแกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนนะครับ บังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าด้านหลังครับ เป็นยางชุดที่สองครับ สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ สีเดิมฮะ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ ดูหมุดจานนะฮะ นะครับ เอ บี เอส ขาวใสครับกระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะครับนี่ฮะสีไม่มีจางนะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยจากโตกิโกะนะครับเป็นแบบ radial mount ด้วยนะครับ อ่าแผงออยเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมดูคอท่อนะฮะขาวใสไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างคราบสนิมแทบไม่มีเลยครับฝาวาล์วสวยครับแลกเกอร์เดิมครับไม่มีคราบขี้เกลือไม่มีรั่วซึมนะครับกาว ชีพเครื่องเต็มสวยครับสีไม่มีลอกล่อนแข้งเครื่องฝั่งขวาครับแลกเกอร์เดิมจากญี่ปุ่นนะครับไม่มีรอยล้มล้มแปะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอครับนี่ฮะกระเป๋าด้านข้างสวยครับเป็นสีเดิมเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยนะครับที่เกี่ยวสัมภาระด้านหลังนะครับสองตัวอยู่ครบนะฮะโช้คหลังแต่งนะครับจากโชว่าท่อรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นคันนี้คงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับนี่รอบเดินเบานิ่งมากอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีตอบสนองดีเยี่ยมครับคันนี้ มาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานเลยครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับนี่ระบบเบรก เอ บี เอส ก็มีมาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะครับยางหลังเต็มครับนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนแล้วคันนี้มาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับรับซื้อทั่วประเทศใครอยากขายรุ่นนี้มาครับให้ราคาดีแน่นอน มาครับโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ปลายท่อเดิมฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยครับคราบสนิมหาแทบไม่เจอครับสวยใสเหมือนใหม่นี่พักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มคันอ่า เซนเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครอบสเตอร์ด้านหน้าแลกเกอร์เดิมสวยแข้งเครื่องด้านหน้าครับแลกเกอร์เดิมสวยไม่มีคราบขี้เกลือนะครับฝาวาล์วครับไม่มีคราบขี้เกลือเช่นเดียวกันนะฮะไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องเต็มสวยทุกบรรทัดเลยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับ แห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีอยู่แล้วฮะนี่ กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้า ก็เป็นแค่รอยสัมผัสกันด้านขวาฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบนะครับ ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา ซี บี หนึ่งพัน อาร์ เอส โฉมนี้ลายนี้นะบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆในเรื่องของสภาพนะฮะเลขไมล์ก็น้อยครับใครหาอยู่รีบครับของพวกนี้บอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับมาไวไปไวแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ